ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทเวมีชัยชโย
Journey of Dream สัปดาห์นี้ พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องเพลินหนูน้อย TikToker ฟันน้ำนม วัยสามขวบ ที่มียอดผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนราย จะน่ารักสดใสขนาดไหน ห้ามพลาด ร่วมเดินทางไปกับ Journey of Dreams วันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า กด สามสิบ
ชุมชนล่ามช้าง ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ชุมชนในเขตเมืองเก่าเชียงใหม่ ที่อยู่ภายใต้แผนการพัฒนาย่านนวัตกรรมสร้างสรรค์ แม้จะมีพื้นที่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ตารางกิโลเมตร แต่มีผู้อยู่อาศัยกว่า แปดร้อย ครัวเรือน หากแต่ชุมชนล่ามช้างยังนำความต่างมาเป็นจุดแข็งในการพัฒนาขับเคลื่อนชุมชน เสริมเสน่ห์ชุมชนภายใต้กรอบกติกาชุมชนและขนบจารีตประเพณีที่งดงาม ช่องเก้ากดสามสิบ